ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่วุ้นมะพร้าวนะคะ แต่เรียกว่า scoby ค่ะ รับประทานได้มีรสเปรี้ยว หนุบหนุบหนึบหนึบคล้ายวุ้นมะพร้าวเลยค่ะ scoby คือเส้นใยเซลลูโลสที่เหมือนเป็นผลพลอยได้จากการหมักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหมักคอมบูชา ชาหมัก หรือการหมักน้ำส้มสายชูจากผลไม้ ใครที่เคยลองหมักสิ่งเหล่านี้จะรู้ดีเลยนะคะว่า เมื่อเราหมักทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว แบคทีเรียและยีสต์จะผสมกันเกิดเป็นเส้นใยเซลลูโลสคล้ายแผ่นวุ้นลอยอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ scoby ทานได้เป็นทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ ราดน้ำผึ้งทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปต้มเพื่อลดความเปรี้ยว แล้วเอามาทำเป็นอาหารคาวก็ได้ ที่ต่างประเทศนำมาใช้แทนเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหมึกแมงกระพรุนเพราะมี texture ที่กรุบกรอบเป็นอาหารประเภทเส้นใย dietary fiber จึงให้แคลอรี่ที่ต่ำและอิ่มนาน มีประโยชน์ต่อระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ว่ากันว่า scoby น่าจะเป็นอาหารทางเลือกในอนาคตกันเลยทีเดียวค่ะ